สำหรับความฝันนี้พี่อบเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยฝัน มาบ้างแล้ว และคิดว่าตัวเองอาจจะเพ้อเจ้อหรือเป็นบ้าก็เป็นได้ แต่ความฝันนั้นมักจะแฝงด้วยความหมายเสมอ มาฟังกันนะคะว่าถ้าฝันเห็นยานอวกาศหรือ UFO นั้นจะหมายถึงว่าอะไรกัน ความฝันเช่นนี้ทำนายได้ว่าจะได้โชคจากคน ทางไกลคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน หวังได้ลูกก็จะได้ลูก หวังว่าถ้าจะทำธุรกิจหรือลงทุนสิ่งใหม่ๆกับตัวเองนั้นก็จะประสบความสำเร็จดังที่ตัวเองคาดหวังไว้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นความฝันที่ดีเลยทีเดียว แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องที่จะมีเข้ามาที่ทำให้เราตัวผู้ฝันเองนั้นจะต้องคิดมาก ก็ ควรวางแผนให้รอบคอบก่อนที่จะทำอะไรนะคะ ส่วนเรื่องการงานและการเงินนั้นจะได้ลาภจากการทำงานหรือได้รับจากงาน พิเศษ ที่ทำแบบคาดไม่ถึง หรือคุณอาจจะคิดไม่ได้ว่ามันจะทำให้คุณโชคดีนั่นเอง คุณจะใช้จ่ายมากไปสักหน่อยในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์หรือไร้สาระ ควรเก็บออมเงินจำนวนนี้ไว้บ้างเผื่อการข้างหน้า จะได้ไม่ต้องหนักหนาสาหัสเกี่ยวกับการเงินการทอง ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่และผลที่คุณทำ จะหายเหนื่อยอย่างแน่นอน ถ้าตั้งอกตั้งใจกับงานงานนั้น รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังเลยทีเดียว ส่วนเลขมงคลสำหรับความฝันนี้ก็คือเลข 3 เลข 4 และเลข 6 นะคะ ขอให้คนที่ฝันเห็นยานอวกาศหรือ UFO นั้นจงสบายใจได้ก็ถือว่าเป็นความฝันที่ดีที่จะเกิดสิ่งดีๆให้กับตัวคุณนั่นเอง ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันค่ะ